ค่ะทุกคนคะและตอนนี้นะคะ ถึงเวลาของทีมพี่โจเพื่อนแชมป์นะคะมดเขียวชมไพรแล้วค่ะ
ซ้าย ลงแล้วตีวง
มาแล้วค่ะ
ทำปล่อยไหม โอเค บดบด ทีนึงปล่อยได้ แอร์ไม่เปิดนะ ซ้าย เปิดหน้า ผ่านผ่านไปเลยนะอย่าเบรกนะ ผ่านผ่านไปเลยไหลไปเรื่อยอย่างเงี้ยสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วผ่านไปเลยผ่านไปเลยผ่านผ่านไปเลยผ่านผ่านไปเลยผ่านเยี่ยมเยี่ยม ลงเดี๋ยวมันจะลงลงเฉยๆลงเฉยๆลงไป ลงไปลงไปซ้าย ลงเฉยๆแล้วตีวงชิดซ้ายหน่อยหนึ่งเดี๋ยวมันจะลงหลุมกระพัก ไปเลยไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด ซ้ายซ้ายซ้ายเลยซ้ายสุดซ้ายสุดไปเลยซ้ายซ้ายอีกซ้ายเลยซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลยเยี่ยม ลอยตีขึ้นก่อนนะ แอร์หน้าหลังไหม ไป เกียร์ รอดีขึ้นก่อน
โอ้ยเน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 สั่งคนขับสั่งขับตามเนเลยอ่ะ เนเก่งเนเก่ง อ้าวว่าเรียบร้อย ได้กูว่าแล้ว หมด ก็บอกแล้วไง
ไปเลย เบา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  หน้าแล้วหน้าแล้ว หลังแล้วกดหลังแล้วกดหน้ากดหลังแล้ว หักใส่ต้นไม้เลย หักใส่เลยใส่เลยบานเลยเบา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  ได้อยู่ไปก่อน โอเคปลดแล้ว เบาย้อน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 ใจเย็น มาหน่อยเอาซ้ายไปเลยไปเลย ไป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  เยี่ยม สวย สุดยอดสุดยอด โอ้โหนี่แน่นอนละใจเย็นแจ๋ว
เดี๋ยวขอนขอนหนุนล้อหน้า
ได้ครับ
เรื่องติดบลูทูธด้วย
เมื่อกี้เป็นไงเมื่อกี้พี่โจทำไมนะ
เหมือนอะไรสาดวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยสั่นกันเลย เก่งมากอ่ะขับครั้งแรกอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าดันเร็วๆจากหลุมตรงนี้เราดันเร็วๆอ่ะ
เราได้เราได้กี่นาที
ตอนนี้เราได้เท่าไหร่
มันดันไม่ได้มัน
ห้านาที
มันไม่ได้จ้องลาย
ห้า
มันไม่ได้จ้องที่จะเข้าอ่ะมันชุดมา
เดินลายมาสองรอบ ไม่จังหวะถ้าชูดแรงๆมันก็แถลงข้าง
ใช่มัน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 ไม่ได้จ้องที่จะเข้าลายมันมามันขึ้นไม่ได้
มัน มันมันมันต้องมันต้องกอไปต่อกอไปต่อ ครับถอยผมเปิดแอร์หลังพอเปิดแอร์หลังบอกแกถอยเสร็จปั๊บผมปิดแล้วก็ลงมาตรงเนี้ย
โอ้โอ้เป็นไง
ติดแล้ว
เออ
สิจานเบนซ์นะ
ถ้าขับขับอย่างนี้ติดแล้ว
สิจานเบนซ์นะ
ลงเนินขึ้นมาแอร์ไม่ไม่ยอมปลด
เออ
ใคร
นั่นแหละที่ไต่
บอก
ข้างบนนู้นนะ
เออปิดแล้วแต่แอร์มันไม่ยังไม่ปลด
อ๋อมันไม่จากใช่ไหม
เออ
แสดงว่าเราต้องปิดได้เร็วกว่านั้นทีพอทำท่าจะลงเราปิดเลย
สตาร์ทก็ปิด
เฮียแอร์ไม่จับ
เมื่อวานเขาวิ่งแค่สี่นาทีกว่า
อันนี้เราก็สี่นาที
เสร็จ
เราวิ่งสี่นาทีเขาเผลอได้ที่หนึ่งเอสหนึ่ง
รีวิวไว้นะ เยี่ยมเลยนะ
ของใครเราอะ
สามี
อะไรคะ
ไปปลอดภัยนะ
อ๋อปลอดภัยนะ
คือจริงที่แกพยายามจะไม่เสี่ยงในลายที่ที่ที่ต้องแลกได้อะเพราะว่าพี่เขียวนั่งไป
อ่า
เราก็เหยียบ
เออ
เหยียบ
เอานะ
ไม่เหยียบหาอะไรป้ายเด้งขึ้นมา
เพราะว่าจริงๆเนเขาว่าอยู่ข้างนอก
เด้ง
แล้วว่าพี่เขียวนั่งแต่ว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าทริปนี้ที่ตั้งตั้งใจมาเนี่ยมาเป็น co-driver
เหยียบ เหยียบป้ายแปด แต่มันเด้งขึ้นมา
ตั้งแต่ เอส หนึ่งจนถึง S
ก็เนี่ย
จบการแข่งขัน
วิ่งหวานเจี๊ยบ
ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
วิ่งหวานเจี๊ยบ
แกไม่กล้าเหยียบเพราะว่าเรานั่งไปใช่ไหม
เขาใช่
เขาเป็นห่วง
เป็นห่วงความปลอดภัยเรา
อ๋อ
อย่างเงี้ยมีผลแน่นอน
เรื่องความปลอดภัยเขา
น่า น่าจะเป็นรายการแรกที่พายูทูบเบอร์นั่งรถแข่งไปจนจบทัวร์นาเมนต์
นี่
ถูกไหม
เออ
มีภาพด้วยมีภาพทุกคนเดี๋ยวรอดูมีกล้องในรถด้วย
นั่งครบทุกเอสหมดเวลาครบทุกเอส
ไม่พอไม่พอ
เอ๊ะบุกไหมบุกไหมรถบุกไหม
ไม่มีไม่มีบุบไม่มีสไลด์ ไม่พังด้วยไม่ต้องซ่อมด้วย
เออ
แล้วก็เปิดแอร์ปิดแอร์เข้าจังหวะด้วยนี่เริ่มเข้าขาสนามหน้าเอาใหม่
ยังจะเอาอีกเหรอ
นี่ไม่ได้คนนี้นี่
ใช่ใช่เก่ง
น้องที
เนเนเทพเนเทพ
มากเก่งมาก แนะนำตัวเลยแนะนำตัวเลย
เอ่อเบนซ์เบนซ์กนกศักดิ์
เป็นกัน
อันนี้เขานั่งยานอวกาศอพอลโลแต่เขานั่งหมด
แล้ว
นั่งออฟ
แล้วคือทำตามที่เนบอกทุกอย่างเลยนะคือขับตามเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ดื้อเลยนะ
สุดยอดสุดยอดเข้าขากันมาก
ที่ที่ผมวางแผนเนี่ยแรก ให้ทีมาวิ่งแล้วผมว่าชวนท่านเบนมาวิ่งเพราะว่าให้ประกบน้อง
อ๋อ
คือน้องไม่รู้เรื่อง
อ่า
วรยุทธ์ที่สะสมมาเป็นแรมสิบยี่สิบปีเนี่ยวันนี้ได้ถ่ายทอดให้ทีไปแล้ว
เสียวเลยอ่ะ เสียวเลยอ่ะ
เสียวเลย
เดี๋ยว
สุดยอดมากเออ
นี่ครั้งแรกนะนี่สุดยอดกว่า
แล้วคือช่างทีก็คือ
ทีสุดยอดกว่า
ทำรถครั้งแรก
เพราะบางคนอ่ะบางคนนั่งครั้งขับครั้งแรกอ่ะมันจะแบบ
ทำรถครั้งแรกทำเองนะคะ
จะจะไม่ฟังด้วยถูกไหมพี่
แถมว่าขับครั้งแรก
พอพี่ไอ้ไปไม่ไปอะไรเงี้ยนะไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
ไม่ฟัง คือเบรกแม่งก็ยังรั้นอยู่แต่นี่คือเบรกแล้วมันโอเค
เออ เออ
ตั้งใหม่เริ่มใหม่
เออ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
เออไม่ดื้อ
บอกอะไรทำเข้าลายหมด
ใช่
ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่เขียวนะ เป็นไง
เก๋กัน
ไม่ได้ลงอ่ะไม่ยอมลงเลยอ่ะ
ลงทำไมอ่ะโอ้ย
ไม่รู้ว่าสนามหน้าพี่โจไปนั่งเนผม
โอเค
โอ้โหไม่กล้า
เฮ้ย ไม่ได้ ต้องใช้นี่นะต้องใช้นี่นะ
ไม่ลง พี่มาผมลงก่อนผมลงก่อน โอ้ยเฮียประตูเปิดไม่ออก
โอเค โอเค